ย
ตำลูกสาวแล้วนี่
จำพุก
เออข่อยมาบ่ทันเอา
ดอกไงดอกนะ ปวกตาบ สวัสดีค่ะ เข้าป่าเข้าดงพี่น้อง แล้วก็เข้ามา อยู่ใส่แนวนี้กันยุง ก็สั่นมันก็กัดทะลุ บรรยากาศครึ้มมืดครึ้มมืด เป็นแต่ฝนตกแท้ นี่จึงคือ ลูกไข่ ไก่โพน เห็นเห็ดปวก ปวกตาบ บ่มีหมู่บ่เอา สาจิ้ม เห็นเห็ดกอ เห็นเห็ดเห็นเห็ด บรรยากาศป่า โดยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายเด้อพี่น้อง ให้ปลอดภัยทุกคนเด้อ แม่อุ๋ยก็อยู่อุบลอยู่แต่ว่าก็อยู่คนอยู่ไกลเติบอยู่ แม่อุ๋ยอยู่อำเภอเมืองสามสิบ ข่าวสารบ้านเมืองเนาะ บ้านเฮาบ่สงบก็เป็นกำลังใจให้เด้อ เออ เห็ดแล้วเห็นเห็ดแล้ว บ้านแม่อุ๋ยก็ได้แต่ บริจาคข้าวสารอาหารแห้งพี่น้องไปซอยกัน นาเล่ ดิน เห็ดถือฝนแล้วบ่งามเลย เกี่ยหงายปะงางขึ้น เห็ดข่า กอดอกนี่ ดอกใหญ่ดอกนะ
สองดอก มันเก็บ
มาเก็บเห็ดเก่งแท้ น่ะ <laughs>
ปวกดอกเดียว
หมานคัก เอ้ย เจอแต่เห็ดดำนี่เหรอ
ไปฮอดใส่ผู้เจ้า คือพ่อเฒ่า แล้วอะไรเตรียมตาเฮาคือบ่ได้
เห็ดทาน
ไปโลดเอาไปขายที่เจ้าบ่รู้
อืมเห็ดแต่นก
เห็นแต่ขาก็รู้ว่ามันขา
อุ้ยเห็ดดิน
มันบังมันบัง เดี๋ยวเฮ็ดไปมาจะไม่
โอ้จูงงามโอ้ดอกหนึ่งโอ้ยมีน้ำใดบ่ดอกนี้ดิทาน เออแบบซ้ำ
ลำกำลังสูงบ่
เออพ่วมงะพ่วมงามกำลังงาม
มาเดี๋ยว
หือเฮ็ดหยัง
ดำมาลานี่
<laughs> ไปหนึ่งโอ้ยเต็มแล้วว่าซ่าน
เออปัญหา
เนี่ ย
พี่น้อง
ไปดมเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อ
<laughs>
นั่น
เต็มอีหลีบ่
เต็มอีหลีเลยนี่
ปื ดไปเอาสิได้
เก็บมานำมื้อนี้ล่ะ
บ่
เฮ็ดทาน
อืมได้แต่เฮ็ดทานหมานแต่เฮ็ดทาน
เฮ็ดทานก็พอเอาอยู่ดอกฝุ่นฝุ่นทั้งหน้าจ้ะฝุ่นเฮ็ดคัก
เออ
มันแขนเนาะ
อืมไปก็เอา
ซื้อหยังบักหลาซื้อหยัง
ไปก็เอา จอนนี่
จอนนี่เออ
จอนนี่
ปื้ยเพิ่นคือหมานแท้
อือ โอ้ย
เก็บเก็บเก็บเฮ็ดจังไดกินมันจั่งแซ่บ
หนึ่งเฮ็ดทาน
บ่
ก็ลงตำหู
โอ้ยเว้าเป็นตาแซ่บแท้
แม่นตัวละ
บักหลาขอเห็ดเด้อเด้อนี่บักหลาเยี่ยมเห็ดนี่ไอ้จอนนี่
บ้าบ่ให้มามันเรียนก่อน
โอ้ยคือ คือสิงตาหน่อยเบิ่ง <laughs> ไอ้จอนนี่
รักที่ดอกอืมเอา
จอนนี่
อันนี้มามีลูกลบเพิ่นที่ล่ะ
นั่งเฮ็ดเองเฮ็ดไปให้บ่
เนี่ยบ่เห็นก็หู
หนึ่งแล้วก็ลงอันนั้นติตำบักหุ่ง
ลงตำหูแล้ว
โอ้วันนี้ต้องพิสูจน์
เมื่อวานนี่บ่ได้มาเนี่ยก็จะได้ไปช่วยกันงานเขาอีก
เราเต็มตาล่ะเด้เราก็สิเมื่อตัวมีหมองใส่ล่ะ
งานอยู่หมู่บ้านนี่พวกคนมาพวกคนน้องดักมาหลายอยู่ตัวว่าน
เก็บแม่
บ่เห็น
น้อง ไม่เห็นนะ
เอาแล้วนี่
บื้ ย
ทำลูกสาวแล้วนี่
จำพุก <laughs>
เออปล่อยมาบ่ทันเอา
เสียงหวานเสียงหวานอ่ะ
เบิ่งตีเบิ่งนั่น
โอ้ย
อืม
เห็ดอะไรโอ้ ดับ เห็ดดิน ดินเห็ดแดง เห็ดขาวเห็ดแดง <laughs> เห็ดแดง โอ้ยสองดอก โอ้ยดีจุ่มหนึ่ง โอ้ยเสียมลม สามดอกโอ้ยเฮีย ปวกตาบ จูบหมูบเลย อืมเอาสิละ ความงามได้ไหมปีก ทาน นั่นนี่
อืม
เห็ดใครเห็ดใคร สวยงาม ทาน เต็มตาละบาด เต็มแล้วโอ้ยงามเนาะ ทานเก็บให้ทาน เต็มตาปลอ เอ้ย ปวดอะ แล้วมึง มึงยายปีก ผมไม่บุยวูสวดกับตามือนี่ ของปลาพัน หมานหมานหมาน
เฮ้ยสู่แม่อุ้ยบ่ได้แม่อุ้ยเต็มกระตา
<laughs>
แม่อุ้ยเสี้ยนเห็ด
ตาหน่อยอยู่บ่
<laughs> ให้อยู่
ไปแล้วไปแล้ว